วันนี้เราจะพาไปถอดรหัส แวน ทิติพงศ์ นักธุรกิจพันล้าน ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปี ผู้เชื่อว่าชีวิตต้องไม่หยุดเรียนรู้ อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จของเขา
บ้านผมรวยครับ
แค่นี้แหละครับ
ครับ
ช่วยขยายความ
ผมเกิดมาบนกองเงินกองทองครับ เหมือนกับว่าต้นทุนชีวิตผมเนี่ยมันอนุญาตให้ผมได้ทดลองอะไรมากกว่าคนอื่นๆนะถึงผมล้มเนี่ยผมก็ล้มบนฟูก worst case scenario นะครับเหี้ยจริงๆเนี่ยสิ้นไร้หนทางผมก็แค่เดินกลับไปที่บ้าน แล้วก็ take ธุรกิจต่อจากที่บ้าน หรือบางทีคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็อาจจะฝากผมไปที่นั่นที่นี่บริษัทใหญ่โตผมก็แค่เข้าไปทำงานสำคัญเลยตระกูลผมเนี่ยสังคมอยู่กับแค่คนรวย เราเอื้อประโยชน์กันไปกันมาอยู่แล้วดังนั้นการที่ผมมีช่องทาง connection แบบนี้นะครับก็ไม่แปลกที่ผมจะมีกินมีใช้ ใช่ครับ หรือ อยากให้ผมตอบให้หล่อกว่านี้ไหมครับ ประมาณว่าที่ผมประสบความสำเร็จอยู่ทุกวันนี้นะครับ ในโลกที่มี VUCA อยู่แบบนี้ เพราะผมไม่เคยหยุดที่จะ unlearn relearn และก็ reskill อยู่ตลอดเวลาครับ Key success factor ของผมนะครับ ข้อ หนึ่ง resilient ข้อ สอง customer centric mindset และถ้าให้ผม add on จากสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ สิ่งที่ผมเพิ่งมาสนใจตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ predictive analytics cognitive computing quantum marketing เนี่ยเห็นไหมครับ ผมตอบแค่นี้ผมก็หล่อแล้ว สังคมก็ยอมรับแล้วมีคนมาถอดบทเรียนกันไป แต่ผมเบื่อว่ะ เพราะเอาจริงๆนะ รากเลยการเป็นคนรวยในประเทศนี้มันง่าย โครงสร้างสังคม การเติบโต กฎหมายหรือว่านโยบาย มันเอื้อให้คนรวยอย่างผมได้เปรียบจนไม่รู้จะได้เปรียบยังไงละลองนึกภาพตามกันดูนะครับ พนักงานออฟฟิศ เด็กๆที่เขาจบใหม่ หรือแม้กระทั่งพี่ๆที่เขาหาเช้ากินค่ำอะคนเหล่านี้แม่งโคตรเก่ง เก่งกว่าผมเยอะแยะเลย คนเหล่านี้โคตรจะ resilient โคตรจะ growth mindset เขาอะ fail fast fail forward แม่งทุกสัปดาห์ สิ่งที่เขาไม่มีคืออะไรครับ อย่างเดียวเลยเขาไม่มีทรัพยากรเท่าผม ผมให้คำตอบช่วยๆแบบนี้ไปอะเดี๋ยวก็จะมีคนมานั่งแก้ต่างให้ผม ไอ้ประเภทที่แบบว่าเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องใฝ่ดีด้วยนะเขาถึงจะประสบความสำเร็จมีลูกคนรวยอีกเยอะแยะเลยที่แม่งเสียลูกเสียคน blah blah ประเทศนี้แม่งชอบถอดรหัสคนรวยเลยฮะโหเนิร์ดเลย ผมตั้งใจเรียนมากนะ นั่งหน้าห้องตลอดเลย คุณครูเพนิพาเนี่ยมักจะให้ผมเนี่ยเป็นคนจดชื่อคนคุยกัน เพราะสมัยนี้ตอบอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ มันไม่เท่ ไม่มี character ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีมิติ ลองลองถามผมอีกทีแต่ผมตอบให้อีกทีนึงครับ
การที่คุณแวนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ครับวัยเด็กของคุณแวนเป็นยังไง
เกเร โดดเรียน ชกต่อย ผมเนี่ย มันเลวจนคุณพ่อผมเนี่ยต้องส่งผมไปโรงเรียนดัดสันดานที่ชื่อว่า Oswestry ที่อยู่ที่อังกฤษ แล้วผมก็ต่อ college จบ Master Degree กลับมาอยู่ไทยกลายเป็นนักเรียนนอกที่ได้เปรียบคนอื่นในสังคมโคตร cool That's me baby what you gonna do about it?
ตอนเช้าผมก็จะชอบฟังพอดแคสต์นะครับเพื่อที่จะหาคำฉลาดฉลาดมาเอาไว้พูดในที่ประชุมนะครับเวลาผมถึงออฟฟิศแล้วเนี่ยผมก็จะรีบมาพ่นพวก buzzword เหล่านี้นะครับให้น้องๆฟัง และผมเองนะครับก็ชอบที่จะศึกษาพวก case study ของแบรนด์ดังๆต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix อ่า Amazon หรือว่า Starbucks เองก็ตามเพื่อมาโชว์เหนือใน PowerPoint ของผมเนี่ยจะมีสไลด์เยอะมาก เพื่อที่จะโชว์ vision mission ขององค์กรและที่สำคัญก็คือโชว์อีโก้ของผมเลยครับ เคยได้ยินไหมครับ Too many PowerPoint with no point. Yep, that's me. Yeah, baby, that's me. แล้วผมก็ปล่อยลูกน้อง run ไปเงินเยอะไงนึกออกไหมบริษัทอ่ะหรือไม่ก็จ้างเด็กจบนอกมา manage หน่อย พอมันประสบความสำเร็จผมก็ take credit ไปสัมภาษณ์สื่อนิดหน่อยแล้วก็บอกเขาว่าผมเนี่ยเป็นคนคิด direction เดี๋ยวพอผมดังนะครับเนี่ยก็จะโดนจับไปเผลอๆยืนอยู่ข้างหน้าต่างเนี่ยแล้วก็ act ท่านี่นั่นโน่นแล้วก็ใส่ background layout สีขาวหน่อยแบบมินิมอลแล้วก็มี title ขึ้นว่า แวน ธิติพงศ์อดีตเด็กเกเร สู่นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่พร้อมทุ่มหัวใจทำงานอะไรแบบนี้อันนี้ครบถ้วนไหมครับ
ก็ก็ดีครับคุณแวนเพียงแต่ว่าจริงๆอยากให้คุณแวนฝากถ้อยคำบันดาลใจมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้โลกออนไลน์พลังลบแล้วก็ toxic เยอะมากพอแล้วครับ
อืมฮึ
รายการเราจริงๆอยากจะสร้างระบบนิเวศทางความคิดที่ดีแล้วก็ทัศนคติเชิงบวกมากกว่าครับ
ครับ อืม โอเคเอ่อ key takeaway ของผมนะครับ เกิดเป็นลูกคนรวย ถ้าไม่ทำตัวหัวควยจนเกินไป ยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ